วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วเกจิดังแห่งเมืองพัทลุง รูปหล่อรุ่นมหามงคล เนื้อ สำริดนะครับจัดสร้างเพียงนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่ประสบการณ์ดังและผู้คนตามหากันรุ่นนี้นะครับ สุดยอดมวลสารนะครับ นะ สำหรับรุ่นมหามงคลรุ่นนี้นะครับนะ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหล่อนะครับ พิมพ์เบ้าชุบนะครับ พระเครื่องวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ ราคาไม่แพงและจับต้องได้นะครับ ชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่า ร้อนแรงกว่าโควิดและอากาศในเมืองไทยนะครับนี่รูปหล่อลอยองค์ พิมพ์เบ้าชุบนะครับนะ เนื้อหามวลสารนี้จัดจ้านเลยทีเดียว นะครับ นะ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง สองแปด Amulet Channel นะครับ YouTube กันด้วยนะครับนะวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับมาแนะนำวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับเกจิดังแห่งเมืองพัทลุงนะครับ